มือปราบสัมภเวสี หมอปลาสัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณสัมภเวสีที่มาจากของบูชาที่อยู่ในบ้านเช่า เขาจึงบอกให้นำของบูชาไปยังบ้านอีกหลังด้วย และในระหว่างเดินทางคุณกุ๊กเริ่มมีอาการไม่ดีขึ้นมา พอหมอปลามาถึงบ้านก็สามารถสัมผัสถึงดวงวิญญาณสัมภเวสีที่มีอยู่ในพื้นที่บ้านหลังนี้ได้อีกครับ
อันนี้บ้านพี่ชาย
อ่ะพี่ตามผมมาเดี๋ยวพี่ตามมาตามมาก่อนซื้อถือค้อนมาด้วยเพราะว่า เมื่อกี้ตอนที่ผมเข้ามา ผมสัมผัสถึงตรงเนี้ยว่าผมแย่ตรงเนี้ย น่าจะรู้เลยว่าวิญญาณอยู่ตรงไหนอะที่ว่าทำให้พี่ป่วยอะ
ครับ
อ่ะพี่ตามมา
หมอปลาได้พาคุณกุ๊กและคุณหนุ่ม
อันนี้คือต้นต้นอะไรอะ
ต้นแจง
ไปดูสิ่งที่เขาสัมผัสได้ว่า
บ้านบ้านบ้านเราไหม
มีดวงวิญญาณสัมภเวสี
เป็นครับเป็นที่หน้าบ้านนี่นะครับ
ในช่วงระหว่าง
เป็น
บ้านเราใช่ไหม
ครับ
ที่กำลังเดินจะถึงบ้านครับ มันคืออะไรกันแน่ ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ และสิ่งที่หมอปลาสัมผัสได้ก็คือ ต้นแจมที่อยู่ตรงทางเข้าบ้านของพวกเขานั่นเองครับ
พุทธมีไหม
นี่นี่
หรือนี่
ผมเตรียมมา
จะมีส่วน
เนี่ยลองขาสั่นตรงเนี้ย
ที่ทำให้คุณกุ๊กต้องเป็นเช่นนี้
ตรงเนี้ยลองเองเลยเพราะว่าเขาเล่นงานพี่อยู่อ่ะอันนี้คือเราไม่ได้ไปแกล้งเขาแต่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ที่อยู่ของเขาเขาต้องกลับพบกับภูมิถ้าเขายังอยู่แบบเนี้ยพี่ก็ยังเจ็บอยู่แบบเนี้ยมันก็ไม่หาย
ใช่ไงวันนั้นมานั่งร้องอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะเป็นอะ
อ๋อใช่วันนั้นเขามานั่งตรงนี้เป็น
ใคร
นี่แหละเขามานั่งรองอยู่ตรงนี้แหละ ต่อให้ตรงๆไป
พี่นั่งลงเลยครับนั่งลงเลยและไอ้ตัวนี้คือรับมาจากไหนพี่
ที่ร่างทรงเขามาทำให้ครับ
มาทำให้ว่า
เขาจะมาทอดให้แต่ก็เป็นนักเก่าก็เขาเอาทดินพันรอบนี้นะครับแล้วเขาก็แบบว่าท่องสวดอะไรอย่างเงี้ยตัวเขาก็เป็นนักเก่า
นักนั่นคือทำวิธีไม่ได้เลย
ครับ
ใครบอกว่าเป็นไม้ตอกฟ้าโลงอ่ะ
พ่อเอาไปทิ้งแล้ว
ใครเป็นคนพูด
ก็ส่งเจ้า
คือพี่วันเนี้ยคือจุดรักที่ว่าเราป่วยมันเกิดจากต้นตรงนั้นแหละครับ พี่เอาไซซิ่งข้องแฟนนะ
สาร
แล้วพี่ผู้ชายอะไปจุดธูปข้างหน้าเนี่ยสิบหกดอกเทียนสองเล่มให้ผมเลยตอนเนี้ยในท้องนู้นที่มันวิ่งไงยังวิ่งไหมเห็นไหม
มันมาแล้วมันก็หายไปมันก็มีอยู่มันยังมีอยู่
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยมีอาการเป็นไงไหม
มันก็มีแต่มันน้อยอะอาการไม่รุนแรง
เมื่อทราบถึงต้นตอของเรื่องทั้งหมดแล้วหมอปลาไม่รอช้าบอกให้เตรียมของเพื่อทำพิธีแล้วครับ จากนั้นหมอปลาให้นำธูปเทียนไปปักไว้ตรงหน้าบ้าน
เดี๋ยวว่าผมตอนตอนตอนที่ผมสวดมนต์นะนะ พี่เอามีดหมอเนี่ยจี้จุดที่ว่าแบนมันที่มันปวดอะพอมันปวดทิ้งคือนู้นก็ทรมานคือที่อยู่ในท้องใช่ไหม
ต้องเปิดเสื้อไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเปิด
จุดจุดปักแล้ว
หนูปวดตรงไหนหนูบอกแฟมเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัพพะทังสะเนนะสัพพันตุมะนิทังปฏิทานุภาโวสัทธาทัคขตุติภาริปนะเมตตาสะเมตตาภะทัตตาอวิคิตติตาปฏิตังทะปันโตมุนีละจัสสะสุนันตุสักขะโมกขทังสักเคกาเมจะรูเปสิริกะระตะเตอโนมาจยันตุเตวะชะตะตะระปิสะเมโอมสะตุอุกาสะพระพุทธโตนะมะสะพระธรรมมุตตะไบมังเสตังปะตัมมะขะโตพระพุทธโตสัทโธพระโกนาคมโนพระพุทธกัสสะพุทธพระศรีสักยมุนีโกโรพระพุทธวันโทพระนาโรตพระตหะอัตถะอรหัตังพระสุวรรณสาวัติตะวัธรรมวัตตะวันทนาเมตตาเทพเทวาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบฟ้ามหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรพี่หันหลังให้ผมหันหลังหันหลังให้ผมเหยียดเท้าครับเหยียดเท้าตรงฮะ
อ๋อขยับได้
พี่ผู้ชายจีนเลยนะ
หมอปลาให้นำข้าวตอกดอกไม้ไปโปรยให้ทั่วบ้านและปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้หมดไป
เขากดอยู่ เขากดอยู่ เขาไหมครับ แต่ว่าผมนอนห้องอยู่ นั่งห้องน้ำอันนี้ยังไม่ได้ทอดเลย
ที่เหลือจะให้แฟนพี่ไปถึงให้เราฝากเลยลืมลืมให้อิ่มให้อิ่มไปเลย เสร็จแล้วของพี่เสร็จ พี่อ่ะก็สามารถที่จะมาอยู่ที่บ้านตรงนี้ได้แล้วแต่ว่าผมเตือนพี่ผู้หญิงนะ ว่า พี่อย่าไป เอาของเนี่ยมาเลย ทำไมที่ผมบอกเราว่าเรามีพระพุทธนะ และก็ปฏิบัติตามหลักคำสอนนั่นคือพอแล้ววันเนี้ยคนที่ช่วยเหลือพี่เนี่ยไม่ใช่องค์เทพเลยนะไม่ใช่ทิ้งที่ว่าเขาเพ้อฝันเขาลอกเราว่าองค์นั้นช่วยเหลือเราอยู่คนที่ช่วยเหลือพี่วันนี้อยู่คือครอบครัวของพี่เองนะไม่ใช่ปูนปั้นพวกนี้นะปูนปั้นพี่ไหมผมเอาค้อนทุบมันยังมีปัญญาปัดค้อนไม่เลยนั่นคือคนที่ช่วยเหลือพี่นะวันเนี้ยไม่ใช่สิ่งที่มองไม่เห็นเลยแต่เป็นสิ่งที่มองเห็นก็คือคนในครอบครัวพี่เองที่พี่คิดว่าพี่โดนไสยศาสตร์โดนของเนี่ยไม่โดนนะสิ่งที่พี่โดนน่ะคือต้นแจ้งต้นที่ว่าพี่เอาคนไปตอก ที่ไม่พี่ไปตอกพี่จะได้แก้เคล็ดของตัวพี่เองพี่ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตของคนปกติทีเนี้ย เพราะไม่ต้องไปเสียค่าเช่าแล้วก็กลับมาอยู่บ้านแล้วนี่ได้เลยแล้วก็มีญาติพี่น้องคนไหนที่ทำข้าวของไส้อย่าไปเชื่อหมอดูร่างทรงคนพวกเนี้ยเขาพูดได้ว่าเราโดนของแต่ก็แก้ไขให้ไม่ได้เพราะสิ่งที่เขาพูดนะมันเป็นคำโกหกคำหลอกลวงเพื่อจะให้ครอบครัวเราแตกแยกเรียกก็จะเอาเงินเอาทองในครอบครัวเราไง พี่กับผมให้รอบเลย
ตั้งน่ากลัวนะ
สุดท้ายหมอปลาให้คุณกุ๊กกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณสัมภเวสีได้หลุดพ้น เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ
พอมาถึงที่บ้านหมอปลาเป็นสัมผัสอะไรได้บ้างครับ
เอ่อตอนที่ผมเข้าไปที่บ้านก็เจอตอนที่ลงจากรถเลยฮะ ก็เกิดอาการอาเจียนคือก็หมายความว่าผมก็เริ่มสัมผัสกับสิ่งที่ไม่ดีแล้ว ในบริเวณบ้านของแกและก็เดินเข้ามาในบ้านก็มีการอ้วกอาเจียน แต่จุดที่ว่าแกคิดว่า มีคนเอาของไปฝังที่เชื่อในคำของร่างทรงอะ จุดนั้นก็ไม่เกิดอะไร
อืม
แสดงว่าสิ่งที่ร่างทรงหลอกเขาว่ามีของอยู่บริเวณบ้านนะ มีการโกหก จึงได้สรุปว่าในเคสของเคสวันนี้ ไม่ได้เกิดจากการโดนทำของใส่แต่เกิดจากต้นแจงที่มีอายุ น่าจะหลายปีอยู่ตรงหน้าบ้านและก็มีหลงมีซานและก็มีผ้าสามที่ไปผูก เกิดจากตรงนั้นฮะที่ทำให้ ตัวของพี่แกเนี่ย เกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างที่เราเห็นนะครับคือการทำพิธีในวันนี้ผมก็อธิบายให้แกฟังว่า มันเกิดจากต้นแจงที่อยู่หน้าบ้านพอมันมีวิญญาณอยู่หน้าบ้านเนี่ยและในบริเวณของบ้านแกเนี่ย ก็มีวิญญาณอีกเพราะว่ามีการเอาพวกร่างทรงพวกหมอเนี่ย มาทำพิธีกรรมในความเชื่อของแกฮะ ในการทำพิธีกรรมเนี่ยเป็นการกับเรียกดวงวิญญาณเล่ร่อนเนี่ยไปอยู่ณบริเวณนั้น แล้วสิ่งที่พี่แกรับปากไว้เนี่ย ว่าจะไปรับอ่ะ ก็ พวกเนี้ยอยู่ในบ้านเราไม่ได้อยู่แล้วมันต้องอยู่ในภพภูมิของเขา เพื่อ ให้ตัวของแกเนี่ยใครข้อความสงสัยว่าแกในดวงของแกมันมีองค์อย่างที่ว่าเขาบอกเรามาผมอยากจะฝากว่า เออคนเราเนี่ย เมื่อมีความทุกข์เนี่ย ครอบครัวเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากว่าจะเป็นกำลังใจจากตรงไหนก็แล้วแต่มันก็ยอมแพ้ในกำลังใจของครอบครัวก็เหมือนบางครั้งเนี่ย พี่ผู้หญิงเนี่ย จะอารมณ์ร้อนกับพี่ผู้ชายแต่ผลสุดท้าย คนนี้ไม่พ้นพี่ผู้ชาย ให้พี่ผู้หญิงจะร้อนแค่ไหนก็แล้วแต่ ความรักความใส่ใจของครอบครัวเนี่ยถือว่าประเสริฐมาก อยากจะให้คนผู้ชมทางบ้านนะที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ย เอาครอบครัวเนี่ยเอาพี่ผู้ชายเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เกิดปัญหามากมายขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ย เมื่อเรามีความรักจริงใจกับคู่ของเราเนี่ย ซึ่งว่าเรายอมชนะเราจะต้องไปผ่านพบไปเจอกับคนที่ว่าเขาช่วยเหลือแก้ไขปัญหากับครอบครัวเราได้
ที่หมอปลามาแล้วเขาแบบสัมผัสพวกองค์อะไรเงี้ยครับแล้วแบบเขาก็มีอาการ
อืม
ตอนนั้นคิดยังไงบ้าง
ก็ตกใจอะค่ะที่ว่า สิ่งที่เราเชื่อ และนับถือคิดว่า เขา
ดู
ช่วยเราอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยกับสิ่งที่เราเจอมา ที่มัน สิ่งลี้ลับที่เราเจอมาเนี่ย
อืมเราเชื่อมาว่าตรงนี้แต่ว่าพระหมอมาทำให้เราเห็นก็
อืม
อืมแสดงเหมือนว่าความจริงมันก็กระจ่างว่า มันไม่มีอะไรเลยที่ในที่เรา รักษามาตั้งนานอะไรเงี้ย
พอหลังจากที่หมอปลาทำพิธีไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
คือจากปกติเมื่อก่อนที่เข้าไปที่บ้านคือจะแย่กลับมา จะไม่ได้กลับมาที่บ้านจะต้องเข้าวัดอย่างเดียว ถึงจะรอด แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นมาก
ไม่ไม่ป๊ไม่แป๊บไม่อะไรเลยครับดีขึ้นแบบดีเลยครับ
อ่า
ทั้งคู่มีอะไรอยากจะบอกกันเองไหม เนี่ยชีวิตที่ผ่านมา
ก็ขอบคุณที่ที่อยู่เคียงข้างที่ฝ่าฟันปัญหาด้วยกันมา
ครับบางทีก็อาจจะกระทบกระทั่ง
ที่เขา พยายามฝืนเพื่อ
ครับ
ให้เข้าใจกัน
ก็อยากให้ครอบครัวมีความสุขเหมือนคนอื่นเขาครับ
อย่างที่ใครหลายคนบอกไว้ว่าการใช้ชีวิตคู่ว่ายากแล้ว แต่การประคับประคองความรักให้มั่นคงยืนยาวนานยากยิ่งกว่า หากเราอยากเห็นตัวตนที่แท้จริงของคนรักก็ต้องดูในยามที่เราเจ็บป่วยหรือในยามทุกข์ ถ้าเขายังอยู่เคียงข้างเรา เราก็จงรักษาเขาไว้ให้ดีๆคุณผู้ชมที่มีคู่ก็อย่าลืมดูแลคนรักให้มากๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับพิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากทางรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดพร้อมระบุชื่อตอนที่ได้รับชมจากรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์มาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีข้อคิดที่โดนใจทีมงานจะได้รับของที่ระลึกสัปดาห์ละสองรางวัลติดตามการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลได้ทุกวันจันทร์ทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีอาถรรพ์ครอบครัวลิเกเก่าที่ทำบุญกลางบ้านทุกครั้งต้องสังเวยชีวิตพี่น้องทุกครั้ง